เอา เริ่มเกี่ยงกันแล้วครับ บ่มีผู้ใดอยากขึ้นรถไถแล้วบัดนี้ เฮ้ย เฮ้ย บ่แม่นสายสเตย์มันจะไปเกาะใบลอตเตอรี่ขาดบ่นั่น เออ แม่งขึ้นเสยว่ะ เอา ไปเลย ไปเลย ไปเลยลูกพี่ เอ้ย ดึง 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 50 แรงดึงครับ ผ้าตะถกฉกขาสูงอยู่พี่น้องมันนี่ เอา ขึ้นแล้วครับ เหลือ 34 พี่น้อง โอ้ คนก็จมมาคนไปเนาะ เออ ไปอีก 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 อ่ะ เครดดึง เอา ดึง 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 เฮ้ย พี่ว่าเองตัวใหญ่กว่ารถไถอีกนะ โอ้ย อยากจะนับ ยากมากเลยปีนี้ แถวบ้านปีนี้นี่ รถไถน่าจะจมกันทั่วหน้าทุกคนทุกคันน่ะ ไม่มีใครรอด ขนาดข่อยว่าข่อยไปหลีไถอยู่ผู้เดียวข่อยก็ยังจมอยู่ <laughs> อุตส่าห์ไม่ให้ใครเห็นแล้วนะ <laughs> อ้าว พอแล้ว พอแล้ว แจ๋ว <laughs> พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ตัวต้นเหตุ โอ้ โมเมน ตัวเนี้ยติดก่อนใช่ไหม เดี๋ยวไปดู 34 หน่อย
ตัวนี้ติดก่อน คันนั้นมาลาก ลากขึ้น
คิดได้ไงไปเอา 34 มาลากลูกเพ่ อ๋อ มีนะแค่นั้น เออ เดี๋ยวมัดโซ่ก่อน เอา เป็นหวัดละบาดนี้ ฝนตกใส่ก็ม่อมบาง สตาร์ทบ่ติด เรียบร้อย เผาหัว เผาหัว ไอ้เนี่ย ไปเลย ขึ้นเลย
ดูความแรง
เอ้ย เดี๋ยว
เราเล่น
เราเล่น เดี๋ยวมัดโซ่นะครับ เอา 36 มาลากวะ เอา 36 อะไรมาลาก
เอา 36 ปั่นรอเลย 36 ปั่นรอเลย
โอ้ บ้านนอน บ้านเขาได้พี่น้อง บ้านเขา บ้านเขา ฝนตกค่ำเรียบร้อย
มันต้องทำงานเลย รถเขายังอยู่ ตาย
ถอยไปก็สิจมอีกแล้ว โอ้ มา เอาเดี๋ยวลองดูลองดู แกเขามัดโซ่กันจักแป๊บนึง
จ้างเลย
ไหนพูดใหม่สิ
คนเดียวมันไม่ได้ มันจะมีใครเข้าใจสักคนเลย
โอ้ยจะไปมาลูกพี่ เอา ผมว่าคนแรงกว่ารถมา ตะแกรถเกี่ยวลองดูสิ เอาไปหลังไหมลูกพี่ พอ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  ไม่น่ารอดแล้ว50มา นู่นน่ะ50มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดว่าใส่เกียร์อยู่
เอาเลย
ดึงไม่พร้อมกันโอ้ยับเลย พอพอ36จมแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไปสักนิดเลย ยกแล้ว
โอ้ เวรกรรม
ถึงเวลาต้องเปลี่ยนถึงเวลาต้องเปลี่ยน
ถึงเวลาต้องเปลี่ยน
บ่ไหวบ่ไหว
พอไหม โอ้ ตายแล้ว
เอาคันนู้นมา
แบบไหนนี่
บ่ไหวบ่ไหวถึงเวลาต้องเปลี่ยน
ถึงเวลาต้องเปลี่ยน เอายืนเป็นกำลังใจแล้วกันครับ เฮ็ดยากปานนี้เขาแพงๆใครแน่เหรอพี่น้อง <laughs> เทื่อสิได้
อันนี้มัดไว้
เทื่อสิเฮ็ดแล้วแต่ละทงปีนี้เฮ็ดยากครับ บางปีก็แล้งบางปีก็ท่วมอย่างนี้แหละโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงทุนเยอะครับลงทุนเยอะ
เอาลงก่อนไม่ได้
ลงทุนหลายลงทุนหลาย ไหนจะค่ายาค่าปุ๋ยค่ารถนะครับค่าข้าวพันธุ์ ค่าเกี่ยว ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง
ก็พอมันไม่ขึ้น
แต่ผลลัพธ์ก็คือยังว่าล่ะ แต่ไม่ทำก็ไม่ได้ครับ อย่างน้อยก็มีข้าวกินแหละไป บ่ได้ขายก็พอได้ใส่เหล้าไว้กินได้อยากไป
แล้วขึ้นแล้วขึ้นนี้ออกอีกแล้ว
ขายก็คือยังว่าแหละพี่น้องมันถึกแล้ว ปีนี้ก็ขอให้ราคาข้าวดีๆแล้วกัน นะครับ สงสารชาวนาบ้างเด้อผู้อยู่เบื้องบน
เอาหมดแล้ว เอาลงแล้วลงแล้วเอา
คนที่อยู่เบื้องบน สงสารเกษตรกรไทยบ้าง
หลักมัน มันขาด
เอาเขียนสลักขาดอีกวันนี้ เรียบร้อยดี
ไม่ถึงหรอกถ้าเราต้องหาอะไรงัดไม่งั้นต้องถอดสลักนั้นก่อน ครับ เอาพี่เบิ้ลยกก่อน นั่นแหละ จะถอดก่อน เดี๋ยวดูคนก่อน
เฮ้ย คนหลายปานนี้เขาก็ยกขึ้นเลยยัง
นั่นดิ อันเมื่อก่อนนี่แล่นเขานี่ ยกเลย
คนหลายแมวก็จมมูลค่ายกขึ้นเลยยัง โอ้ ยับไม่เต็น
ปลาทิมโดนเอาวินขึ้นดิ ไอ้ข้างลานไม้อะ
อ๋อ แกไม่ได้ล้อแท็กแกมาลองวะ